สวัสดีครับพบกับ HerePing Channel ครับวันนี้ครับเห็นมืดๆอย่างนี้เราจะมาทำอะไรครับ วันนี้ครับผมจะมาลองชิมซอยจุซอยจุชื่ออะไรนะพี่
ซอยจุซอยจุ
ซอยจุครั้งแรกครับ ผมไม่เคยกินมาก่อนนะครับ เดี๋ยวมาดูนี่ครับนี่พาไปหาเชฟครับ
เฮ้ยเดี๋ยวปิดหน้าปิดแมสมัน
ไม่เป็นไรครับเขายกเลิกครับ
อ่า อ่าเดี๋ยวก่อน
เชฟทวนนะครับ เชฟทวนครับ
ครับ
นี่เดี๋ยวเรามาดูครับ ซอยจุของเชฟโอ้โห จริงๆมันก็ดูน่ากินนะมองเห็นไหมเข้าไปข้างในเอ้ยส่องไฟให้ด้วย
อันนี้ซอยจุซอยจุ
อุ้ยอะไรสีดำๆคืออะไรอ่ะ
ซอยจุบ้านนอกครับ อันนี้เขาเรียกอะไรฮะผ้าคีริ้วนี่ผ้าคีริ้วนะฮะส่วนอันนี้เป็นตับฮะตับหวาน
ครับผม
อันนี้เป็นเนื้อเนื้อหวานนะฮะนี่ซื้อสดๆฮะสดๆเพิ่งเชือดงัวเมื่อตอนเช้าครับ
โอ้ เขากินกันยังครับ
อ่าเดี๋ยวทำให้ครับ
ไม่ใช่ครับบอกผมก่อนครับพี่
เฮ้ย น็อตน็อตส่งไฟให้หน่อย นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะทำครับ วันนี้เราเมนูนะครับเด็ดเด็ดก็นี่ฮะหยิบผ้าคีริ้วมาก่อนนะครับ
นั่งนั่งนั่ง
หยิบผ้าคีริ้วนะฮะ
เข้าซูมซูมเลยครับซูมเลยครับ
นะครับ
อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมกินกินผักไม่เคยกินผักกินริ้วจะ
อ่า
เอาธรรมดาก่อนไม่ได้เหรอ
เราเรารับรองฮะสะอาดครับซักแล้วครับซักแล้วเอาตับไหมฮะตับเอาไหมฮะ ตับ
เอาลอง
นะฮะ ตับมันต้องหวานฮะมาห่ออย่างนี้ใช่ไหมครับ ห่อนะฮะนี่เขาเรียกซอยจุซอยจุ นะฮะเฮียปิงเอา
เยอะไม่มีผักเหรอไม่ไม่ใส่ผักเหรอ
อันนี้ เดี๋ยวผักคือกับแก้ม
มาครับแก้ม
อันนี้ คือต้องช็อตก่อนช็อต
ช็อตช็อตช็อต
อันนี้น้ำจิ้มแจ่วขมอันนี้แจ่วมะนาวเฮียปิงอะไรอ่าเอามะนาวนะฮะ
เอามะนาว
นี่นะฮะ จิ้มไปอย่างนี้เลยครับ จิ้มเลยครับ พร้อมอ่ะนะฮะ ดูดูครับดูครับช็อตนี้ อ้าม ขอขอคำติครับคำชมไม่ต้อง พูดออกมาจากใจว่ารสชาติ กำลังเคี้ยวอยู่ฮะทำใจ ทำใจเคี้ยวนานนิดนึง
อร่อยแต่ว่า ผักขี้ริ้วอ่ะ
มันเหนียวนิดนิดมันจะนิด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 
อืม
ครับ
ต้องกลืนเลยใช่ไหมเนี่ย
เคี้ยวให้ละเอียดก่อนไม่ต้องรีบ รสยังไม่มาครับรสยังไม่มา
พอกินน้ำนานมันดิบอ่ะ
ครับดิบฮะรสชาติจะเนื้อจะออกหวานหวาน
อืมอร่อยนะ
ครับ เป็นไงครับ
แต่มันดิบ
แต่มันดิบใช่ครับแต่มันดิบถูกต้องครับ
แล้ว เราผักกินตอนไหนครับ
เอาก็เนี่ยเอาลืมให้ผักโอ้โห
แก้มค่ะแก้มตามแก้มตามค่ะ
พลาดแล้วพลาดแล้ว อ่าแก้มตามกินตามนะครับอันนี้หอมครับกินหอม
โอ้โห
อันนี้ผัก
โอ้
ผักออกมาน้อย
ย โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ให้เนื้อให้เนื้อให้เนื้อ
เอาผู option ผู option น้ำจิ้มอันนี้น้ำจิ้มนี่
อันนี้น้ำจิ้มขม
น้ำจิ้มขม ไม่เคยกินขมเลย
นะฮะ อ่านี่ครั้งแรกเมื่อกี้ใช่ไหมอันนี้
เมื่อกี้เมื่อกี้นี้
อ๋ออันนี้คือมะนาวนะฮะมีเปรี้ยวกับขม เอาลองขมนะ เอาลองครับ อ่าตอนนี้แก้มผักได้ลืมเมื่อกี้
อืมขมเป๋เลย
อ่า
อืม
ยังไงเพราะงั้น ทำมาจากดีจากดีจากดี
ผมว่านผมว่าน
อ้าวอ้าวอ้าว
ขมที่เป๋งเลย
อ้าวนะฮะมันดีอันนี้ดีดีจากสดๆนะเพิ่งเชือดเมื่อเช้าเนี่ย
อืมแต่มันอร่อยไปนะ
อืมอร่อยอ่ามันจะมันจะมันจะ
พอขมพอ อืมพอขมหายไปอร่อย
มันเออ
อร่อยกว่านี้อีกอ่ะ
มันจะ อ่ามันจะออกคอเนี่ยจะออกหวาน
อืม
อ่าดีแท้ดีแท้อันนี้ดีแท้
ผมผมขอลองทำเองทีนะครับพี่
อ่าเชิญครับ
ทำไมครับพี่
อ้าว
ว่ากี่เดียวไม่เอานะครับเคี้ยวไม่ออกครับ นี่อะไรอ่ะ
ม้ามมันนั่นม้าม
ม้ามครับ
อ่าลอง
ม้ามครับมองเห็นไหมครับในกล้องครับ ไม่แล้ววันนี้คลิปเรียวๆนะครับ โอ้ยเนื้อใช่ไหมม้าม
อ่ามีเนื้อกับตับม้ามอ่า
อืม ทุกคน
สดสด
ผมไม่เคยกินนะแต่ว่าผมเริ่มติดใจน้ำจิ้มขมแล้ว
วัว วัวเพิ่งเชือดครับวัวเพิ่งเชือดเมื่อเช้ารับรองสดครับสดสด
เชื่อที่ไหนอ่ะ
เชือดที่โรงฆ่าสัตว์
นี่ครับ อืมขม ขมยิ่งไป อร่อยอร่อย อืมสุดยอดครับ ก็เป็นประสบการณ์ที่ดีครับได้กิน ซอยจุ ครั้งแรกครับครั้งต่อไปอาจจะต้องมีแน่นอนเพราะอร่อยจริงๆครับจริงถ้ามีมีเขาเรียกเครื่องแก้มนะเครื่องดื่มนะ
ผักที่เยอะกว่านี้พอดีเตรียมผักมา
อืม
น้อย
อืมครับ
กินถั่วมีแตงมีผักกะหล่ำอะไรพวกนี้
ก็กินแก้มกัน
ใช่
อืมวันนี้ก็ อร่อยนะครับจริงๆไม่คิดว่าจะอร่อยนะไม่คิดว่ากินขมๆได้ด้วย ครับวันนี้ขอบคุณมากครับขอบคุณเชฟดวนครับผม ที่พามากินซอยจุครับ
ความรู้สึกหลังทานซอยจุ๊เป็นครั้งแรกครับ โห ต้องบอกว่าผมไม่คาดคิดมาก่อนนะเพราะว่าโดยส่วนตัวแล้วแบบ ไม่ค่อยทานเนื้อดิบหรือว่า ยิ่งตัวผ้าขี้ริ้วสีดำๆอ่ะคือแบบไม่กล้ากินนะครับแต่ว่าคือแปลกใจมากก็คือตัวผ้าขี้ริ้วอ่ะไม่มีกลิ่นคาวเลยกลับเป็นอะไรที่แบบน่าจะกินง่ายแต่แค่มันเหนียวแค่นั้นเองนะครับน้ำจิ้มอันแรกก็น้ำจิ้มเปรี้ยวก็อร่อยนะครับแต่ว่าที่แปลกใจอีกอย่างหนึ่งก็คือ ถือว่าถูกใจครับคือน้ำจิ้มขมครับน้ำจิ้มดีวัวคือแบบมันขมตอนแรกมันขมมากนะ คือ reaction ที่ผมกินไปก็คือของจริงนะครับตอนแรกที่ผมกินคำแรกไปน้ำจิ้มเปรี้ยวเนี่ยที่ผมทำหน้าเยเกฮะก็เพราะว่าแบบมันรู้สึกแบบมันเหมือนของคาวๆครับแต่ว่ามันอร่อยนะแต่ว่าหนึ่งอย่างมันก็คือแบบคาวข้างในอร่อยแต่ว่าคาวไปด้วยนะครับส่วนน้ำจิ้มขมเนี่ยมันขม ขมสักประมาณ สามสี่ วิแล้วมันจะเอ้ยมันอร่อยมากเลย หลังจากนั้นมันแบบมันไม่ขมมันอร่อยมากครับโอ้โหเป็นถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีนะครับก็ถ้าอนาคตมีโอกาสได้กินอีกผมก็กินแน่ครับเมนูนี้ครับซอยจุเห็นเขาในยูทูบเบอร์ในร้านพี่อีท อะไรนี่เขากินกันเราก็แบบตอนแรกเราก็เฮ้ยกินดีบัวขมๆกันได้เหรอแล้วพอได้ลองกินจริงๆก็ถือว่าโหอร่อยครับสุดยอดมากครับผม